วันที่ 1 เมษายน 2563 ทางอำเภอพบพระได้จัดตั้งจุดคัดกรองคนเข้าเมืองเพื่อป้องกันการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดต่อ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เทศบาลตำบลพบพระ โดยมีนายสุรวัฒน์ สุนทรชาติ ปลัดเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมหน่วยงาน โดยมีอำเภอพบพระ โรงพยาบาลพบพระ สถานีตำรวจภูธรอำเภอพบพระ ทหาร เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข และองค์การบริหารส่วนตำบลพบพระร่วมปฏิบัติงาน ณ จุดบริเวณน้ำตกนางครวน หมู่ที่ 1 ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก
ในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ หมอก็มีวิธีการที่จะมาแนะนำทุกคนนะคะ ในการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองดังนี้นะคะสำคัญเลยก็คือการกินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะสำหรับการล้างมือเนี่ยสำคัญมาก เราควรที่จะล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ หรือเจลแอลกอฮอล์ 70% นะคะ วิธีการขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ 7 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือเริ่มล้างด้วยน้ำและสบู่ใช้ฝ่ามือถูกัน 2. ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว 4. ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ 5. ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ 6. ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ 7. ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ สำหรับแอลกอฮอล์ 70% นะคะ ทุกคนล้างเสร็จแล้วไม่ต้องล้างตามด้วยน้ำนะคะ ปล่อยให้แห้งนะคะ มันถึงจะมีประสิทธิภาพ แต่ว่าถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ 70% เนี่ย แนะนำให้ใช้น้ำหรือสบู่ก็ได้นะคะ มีประสิทธิภาพเท่ากันค่ะ เราควรล้างมือทุกครั้งที่เราต้องไปจับของสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ ราวบันไดนะคะ หรือก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ ก็ควรที่จะล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของทุกคนได้ค่ะ สำหรับวิธีการป้องกันตนเองอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสวมเวลาที่ไปในที่สาธารณะนะคะ วิธีการสวมที่ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องเอาด้านสีเขียวออกสู่ด้านนอก และควรล้างมือทุกครั้งก่อนสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เอาด้านที่เป็นสันแข็งให้อยู่บริเวณสันจมูก เอาสายที่คล้องหูทั้งสองข้างนะคะ คล้องหูให้หน้ากากคลุมบริเวณจมูก ปาก และก็คางนะคะ ไม่ต้องเอาแอลกอฮอล์ไปพ่นบริเวณหน้ากากนะคะ เพราะว่าไม่ได้ช่วยให้การป้องกัน เชื้อแบคทีเรียไวรัสเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ใช้ 1 ครั้งแล้วก็ทิ้งนะคะ วิธีการสังเกตตนเองนะคะว่าจะเป็นผู้ป่วยโควิด -19 หรือเปล่านะคะ ก็คือต้องมีประวัติเสี่ยงในการเดินทางไปในประเทศกลุ่มเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ประกาศไว้นะคะ ร่วมกับมีอาการไข้ มีอาการไอ หอบเหนื่อย มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยตามตัวนะคะ มีน้ำมูกนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะเข้ามารับการตรวจที่โรงพยาบาลนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการเหล่านี้นะคะ แต่ว่าเดินทางไปในประเทศกลุ่มเสี่ยงก็แนะนำว่าให้กักตัวเองนะคะ แยกตัวเองออกจากที่สาธารณะ ไม่ควรไปอยู่ในที่สาธารณะ เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ควรที่จะทานอาหารแยกกับผู้อื่น ไม่ควรใช้ของส่วนตัวเนี่ยร่วมกับบุคคลในบ้านนะคะ เป็นระยะเวลา 14 วัน ถ้ามีอาการตามที่หมอแนะนำไปข้างต้นแล้วนะคะ มีไข้ ไอ น้ำมูก ครั่นเนื้อครั่นตัว หอบเหนื่อยเนี่ย ก็ควรที่จะรีบมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ